โครงการป่าชุมชนสวนกินได้ของเทศบาลตำบลเกาะคา อำเภอเกาะคาจังหวัดลำปาง ที่แสดงให้เห็นถึงความเข้มแข็งของชุมชน และผู้นำท้องถิ่น ที่ช่วยกันปลูกและดูแลต้นไม้ เหมือนกับเป็นสมบัติล้ำค่า ห้ามผู้ใดมาทำลาย แต่สามารถเก็บกินได้ เปรียบเสมือนได้กับซูเปอร์มาร์เก็ตของชุมชนนอกจากนี้ยังมีโครงการตู้เย็นในสวน ส่งเสริมให้ชาวบ้านปลูกผักปลอดสารพิษไว้บริโภค เจ็ด ชนิดต่อครัวเรือน อีกทั้งยังสามารถเก็บขายสร้างรายได้ ก่อให้เกิดเศรษฐกิจหมุนเวียนในชุมชนได้ด้วย ทั้งหมดนี้เพื่อเป็นการเพิ่มความมั่นคงทางอาหาร และสร้างสังคมสีเขียว ส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น เพื่อสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืนของชุมชน ตำบลเกาะคา สนับสนุนโดยกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม